ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาวัดพระแท่นดงรังกาญจนบุรี ตามมาดูเลยครับ
วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ตั้งอยู่ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร สร้างในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าคงสร้างในสมัยพระเจ้าบรมโกรธ เมื่อครั้งทรงค้นพบพระแท่นดงรัง และทรงโปรดให้ช่างหลวงสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไม้แกะสลัก ประดับมุก ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ณวิหารพระแท่น ภายในวัดมีปูชนียสถานและโบราณวัตถุประกอบด้วย มณฑปเขาถวายพระเพลิง รอยพระพุทธบาทจำลอง ลานนางฟ้า บันไดแก้ว บันไดนาคเจ็ดเศียร พระพุทธบาทธรวดีศรีมหาโชค พระสังกัจจายนะ หลวงพ่อโต พระอุโบสถจัตุรมุข วิหารพระแท่น วิหารบดยา วิหารพระอานนท์ พระพุทธบาทไม้ประดับมุก มณฑปพระบรมสารีริกธาตุ และบ่อบ้วนพระโอษฐ์ วิหารพระพุทธมงคล รวมทั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านตั้งอยู่ภายในวิหารพระพุทธมงคล เดี๋ยวเราเข้าไปกราบขอพรพระแท่นกันครับเพื่อนๆ
โอ้ข้างบนเป็นแบบ เป็นกระเบื้อง อืมวัดพระแท่นเดียวตก
เรามากราบขอพรพระแท่นตรงนี้กันก่อนนะครับ สาธุ ที่ฝาผนังด้านหน้าจะประดับด้วยกระเบื้องนะครับ สวยงามมากครับโอ้โห สาธุ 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 เก่าแก่มากเลยครับเพื่อนๆ ขนลุกเลยครับ มีตำนานเล่ากันมาแต่ก่อนว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมาบรรทมแล้วดับขันปรินิพพานบนพระแท่นนี้ เล่ากันว่าแต่เดิมมีต้นลังขึ้นอยู่ริมพระแท่นข้างละต้นโน้มเข้าหากัน ส่วนที่เป็นพระแท่นนั้นเป็นปลายของเทือกศิลาที่ยื่นออกมามีลักษณะเป็นศิลาแท่งสูงข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งข้างสูงวัดได้ศอกคืบและยังมีส่วนที่สูงขึ้นไปอีกเหมือนเป็นหมอน กว้างประมาณคืบเศษสูงประมาณหนึ่งคืบ ข้างปลายพระแท่นสูงสิบหกนิ้ว พระแท่นยาวสิบเอ็ดศอกคืบกว้างสี่ศอกเศษ บริเวณส่วนบน ส่วนล่างกว้างสามศอกเศษ วิหารพระแท่นดงรังหลังเดิมสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวบรรดาพระสงฆ์และบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา
ตรงนี้ก็เป็นก้อนพระโลหิตนะครับ
ได้บอกบุญร่วมใจกันปฏิสังขรณ์เพิ่มเติม มีธรรมภาลัยข้างนอกกับชานทักษิณโดยรอบเป็นต้นมีหลักฐานบันทึกไว้อย่างละเอียด
ตรงนี้จะเป็นก้อนพระโลหิตนะครับ สาธุสาธุสาธุ กนกไม้แกะสลักลงรักปิดทอง ส่วนหนึ่งของหน้าบันลายเทพนมวิหารพระแท่นดงรัง น้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระแท่นที่ใส่อะ ที่สมที่ระลึกสมโภชพระอารามหลวง ครบ สี่สิบห้า ปี วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร สาธุสาธุสาธุ เป็นนิทรรศการเนาะ นะครับ อิฐโบราณ ที่วิหารพระแท่น อันนี้จะเป็นวิหารพระอานนท์
โอ้โห สาธุ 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 ขนลุกเลยครับ ข้างๆวิหารพระแท่นยังมีอีกวิหารหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
วิหารทรมานกายเป็นยังไง วิหารบดยา โอ้โห สาธุ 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 บรมครูพ่อปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ตรงนี้เป็นหินบดยา เจ้าแม่ชวีวัน
บ่อบ้วนพระโอษฐ์
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน คืออะไร บ่อบ้วนพระโอษฐ์ สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมอาสมพระฤาษีกันครับ ไปขอพรพระฤาษีกันครับเพื่อนๆ
นะครับสมพระฤาษี แต่เป็นพระ อยู่ด้านในอ๋อฤาษี โอ้อยู่ด้านใน สาธุสาธุสาธุ โอ้โหขนลุกเลยครับ สาธุสาธุสาธุ โอ้โห ขนลุกเลยครับ บรมครูพ่อปู่ฤาษีสาธุสาธุสาธุ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านพระแท่นดงรัง พระสังกัจจายน์ใหญ่ที่สุด ตรงนี้ พระวิหาร พระพุทธมงคลหลวงพ่อโต องค์เบ้อเร่อเลย องค์เบ้อเร่อเลย นี่ โอ้โหหลวงพ่อโตองค์เบ้อเร่อเลยครับ เพื่อนๆอธิษฐานจิตขอพรเลยครับสาธุสาธุสาธุเข้ามาขนลุกเลยครับ หลวงพ่อโตองค์นี้องค์ใหญ่มากเลยครับศักดิ์สิทธิ์มากครับ แล้วก็จะมี ปู่พญามังกรด้วยครับเพื่อนๆที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ครับนอกจากนี้ตรงนี้ยังเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านด้วยนะครับ จะอยู่โดยรอบนะครับ ด้านนี้จะเป็นเครื่องสังคโลนะครับ ทั้งนั้นเลยครับ ผมว่าดีนะครับมากราบขอพรพระแล้วก็ยังมีโอกาสได้มาเรียนรู้นะครับ ของเก่าโบราณครับ ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เครื่องหาปลานะครับเนี่ยครับ คนรุ่นใหม่ๆลูกหลานจะได้รู้จักนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปในตัวครับเพื่อนๆ ของบางอย่างเนี่ยจริงๆผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
บางครั้งก็ทึ่งกับคนโบราณเหมือนกันครับ ว่าเขาประดิษฐ์สินค้าหรือว่าของที่ใช้เนี่ย ทำได้ยังไงนะครับ ถือว่าฉลาดมากครับ ตรงนี้จะเป็นมณฑปถวายพระเพลิงนะครับ มีรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยครับ ด้านในจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็พระพุทธรูปนะครับ สาธุสาธุสาธุ บางคนเขาก็เดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดนาคนะครับ